วันนี้นะครับในเกม My Singing Monster นะฮะเรามาเริ่มต้นที่เกาะใหม่เกาะ Earth Island นะครับเขาบอกว่าเกาะนี้เพลงค่อนข้างติดหูนะฮะแล้วก็มีเนื้อร้องด้วยเพลงจะเป็นยังไงบ้างเกาะนี้ ใช้เงิน 250,000 นะฮะ ปลดล็อกเกาะมา เป็นเกาะที่มีลาวาล้อมรอบนะฮะมีแมกมาอยู่น่าจะเป็นเกาะแมกมามากกว่านะยังไม่มีเพลงยังไม่มีใครมา ใบแรกอันนี้คือ ใคร มาถึงก็มีเลย วิดโด มาถึงเสียงเพราะเลย เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อน โอ้ gem จะหมดแล้วอ่ะ ปุ่ม ปุ่ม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 เพลงจากเกาะก่อนหน้านี้นะฮะเมโลดี้มันเข้ากันอ่ะ มันเพลงเดียวกันหรือเปล่า ปุ่ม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  ต้องมีเครื่องดนตรีอื่นมาก่อนนี่อะไรเนี่ยกระปุกออมสิน คืออะไร เป็นการ collect from any monster on this island เป็นหน่วยใหม่เหรอ อ่ะขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึงอุ้ยอันนี้30เลยเหรออุ้ยแพงจัง คือเป็นเกมแบบ ถ้าเล่นปกติเนี่ยใช้เวลานานมาก คือเน้น ค่อนข้างเน้น pay to win หน่อยๆนะฮะเคลียร์แค่บริเวณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันเปลือง gem ตึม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  rare แมมมอสอันนี้เหมือนจะเป็น gift นะฮะได้ฟรีมา คูณหนึ่งมาวางเลยมา แมมมอสเป็นเสียงเบสนะครับในเกาะนู้น ในเกาะนี้ลายเบสเหมือนเดิมไหม นี่นี่นี่บอม skin rare นะฮะ ตัวธรรมดากับตัว rare เสียงเหมือนกันใช่ไหม ตัวยังเล็กอยู่เลย ลองสิ ไหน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  มาไม่เหมือนไม่เหมือน นี่ไง มีท่อนอื่นมา ตัวนี้ก็เลยหยุดร้องนะฮะตัวซ้ายมือ มีท่อนมาเพิ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพลงน่าสนุกแฮะก่อนนี้ ปะดะดัมอ๋อคือผมเลเวล20แล้วคือทุกเกาะเราสามารถใช้ Wubbox ได้ นี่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  Wubbox ในเกาะนี้ แต่ว่ายังไม่อันนี้ใช่ไหมอ๋ออัปเกรดนี้ก่อน 750,000อ่ะฮะ ข้ามเวลา อ๋อเข้าใจแล้วเลเวลถึงคือได้เลย แต่คือยังไม่ออกมาใช่ไหมเอ๊ะยังไม่ได้อีกต้องอัพอีก โอ้ยเงินไม่พอ เดี๋ยวก่อนขอซื้อเงินก่อน Wubbox ได้หรือยัง ได้แล้ว แต่น่าจะยังปลุกไม่ได้ต้องใช้ gem อีก มา Wubbox เวอร์ชันเป็นเหมือนเป็นรถแมคโครนะฮะ แล้วร่างที่กลายจะเป็นยังไง inventory 750เหมือนเดิมไหม750เหมือนเดิมมา มาเลยมาเลยไม่ต้องรอ มาแล้วนี่ วู้ โอ้โห เอ๊ะท่าเต้นเหมือนเดิม เสียงนายสากหูมาก Wubbox มาเลย ไหนไหนจังหวะมาหน่อยให้กิน นี่มาแล้ว โอ้ เมโลดี้แปลงๆแฮะ เมโลดี้แปลงๆหูนะฮะ ต้องฟังแบบรวมๆอ่ะถึงจะรู้ แต่เหมือนคอร์ดแบบมันแปลงหูหน่อยๆ เหมือนเดิมฮะเหมือนเป็นเสียงแบบอิเล็กทรอนิกส์นะฮะแล้วก็มีกลองเป็นจังหวะที่เท้ากับมือ ท่าเต้นเหมือนเดิมเลย น่าจะเปลี่ยนแอนิเมชันสักหน่อยนะคนละเกาะ อันนี้เพลงเหมือนจะเร็วขึ้นมานิดนึง มีจังหวะขึ้นมาหน่อย นี่ อ่าฮะ อ่ะเอาตัวอื่นมา จะได้ฟังรู้เรื่อง อันนี้ตัวปกติ ตัวธรรมดา มานะ อ่ะเรียกมาเยอะๆก่อนฮะ อันนี้เสียงกลอง มาให้หมดเลยมาให้หมดเลยไม่ต้อง speed up อันนี้แป๊บเดียว เกาะเดิมยังไม่ครบนะฮะเดี๋ยวค่อยตามเก็บไปเรื่อยๆ นี่เสียงกลองตึบ ตึบ ตึบมาแล้วเฮ้ยนี่ตัวใหม่ฮัมบัก ควอลิสเตอร์นะฮะ เป็นเครื่องดนตรีอะไรมีหลายหัว เสียงเป็นยังไงร้องประสานแน่เลย มีหลายหัวอย่างนี้ อ๋อฮะอยู่ตรงกลางเลยอะ น่าจะเป็นเสียงร้องประสาน โอเคคอร์ดประมาณนี้เนี่ยมันต้องมีแบบเครื่องอื่นมาก่อนถึงจะฟังรู้เรื่อง ยังไม่ร้องยังไม่ร้อง เจ้าโกเลม รออยู่ <laughs> รออยู่ ยังไม่ถึงคิว อันนี้ก็เต้นโชว์ก่อน มา เป็นเสียงคอรัส เสียงประสานเฉยๆฮะ โอเค ยังไม่มีเมโลดี้หลัก ยังฟังไม่รู้เรื่อง เมโลดี้หลักผมว่าน่าจะอยู่ที่2ตัวนี้เพราะว่า มันแพงมากมันหาเก็บไม่ได้เลยอะโน้ตอันนี้ จะซื้อก็เปลืองนะเพราะว่ามันขึ้น เรื่อยๆอะ เนี่ย ซื้อได้ทีละหนึ่งทีละหนึ่งแล้วก็ไป9แล้วก็ไป12ราคาขึ้นเรื่อยๆต้องรอ reset ถ้าซื้อด้วย gem อย่างเดียวคือแพงมากๆนะฮะไม่ไหว มีตัวอื่นอีกไหมที่มีเสียงร้องอันเนี้ยปอมปอมเต้น มามามาปอมปอม มีไหมมีไหมเสียงร้อง อ๋อ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นลูกลับอ่ะ เป็นเชลิดเดอร์นะฮะ โอเคมีเสียงพูดแล้ว แต่ยังไม่ใช่เมโลดี้หลัก น่าจะ2ตัวนั้นนั่นแหละอันนี้1,000เลยนะ ฮัมบักผมลองไปดูมาแล้วเหมือนจะ breed ไม่ได้นะตัวนี้เหมือนต้องซื้อด้วยอันนี้จริงๆนะฮะแต่ว่าคือเขาให้ login ไปเรื่อยๆจะได้อันนี้วันละ1อันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดซื้อก็แบบเมื่อกี้ต้องรอ cooldown ราคาลงมาคือถ้าไม่อย่างนั้นก็คือราคามันจะทบไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆในการซื้อแต่ละหนึ่งนะครับมันใช้ gem เยอะมากๆมากๆแต่น่าจะยังไม่มีเสียงร้องวันนี้แคลมเบลนะครับ เป็นฉาบ แล้วก็มีกลองอันนี้ข้างล่าง เสียง hi-hat เสียง hi-hat รอบนี้มาเป็น hi-hat นี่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  <laughs> แดนดิดูตัวนี้ยังไม่เคยมี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นเสียงประสานอีกแล้วเหรอ ไหนไหนไหน เฮ้ยเสียงอะไร อ๋อเสียงอันนี้ อ๋อ เป็นเสียงประสานครับ แต่เสียงหวาน เสียงเพราะเสียงเพราะ มาอยู่ในท่อนนี้นี่เอง อันนี้อีกท่อนหนึ่ง ไม่น่าจะมีตัวไหนที่เป็นลายร้องหลักนะน่าจะเป็นเครื่องดนตรีกับเสียงประสานหมดเลยฮะยกเว้น2ตัวนี้เนี่ยแพงโก้มาก่อน เพนกวิน มาเพนกวินร้องยังไง เพนกวินน้ำแข็ง อยู่บน Earth ที่มีลาวา เต้นอยู่เต้นอยู่ยังไม่ร้อง อ้าปากหน่อยๆ เสียง เป็น percussion เอาปากมากระทบกัน กับมันหนาวไงปากหนาว <laughs> ตัวนี้ตัวใหม่ ไซป๊อป ก็น่าจะเป็นเสียงแบบแนวอิเล็กทรอนิกส์หน่อยๆนะ น่าจะเป็นอย่างนั้น นี่ไง เป็นเสียงเป็นดิจิตอลฮะ พอ Wubbox เลยนะฮะจังหวะมันเลยเพลงนี้ เฮ้ เหมือนจะร้องแต่ว่าฟังไม่รู้เรื่อง เหมือนแรปเหมือนแรปเหมือนเป็นเสียงแรปให้ โอเค มีใครอีกมีใครอีก อ่ะผมลองซื้อตัวนี้ดูฮัมบักนะครับเป็นตัวที่ใช้ gem ซื้อแพงที่สุดในเกาะนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงร้องไหมแต่อยากรู้ โอ้ คืออะไรเนี่ยอ๋อเรื่อง reward โอเคโอเค ไม่ได้สนใจ reward เลยครับ ต้องการตัวโน้ต เสียงร้องเป็นไง เสียงเป็นเหมือน เป็นเสียงแมลงนี่แหละแต่ว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ น่าจะท่อนหลังจากนี้ฮะ อ๋อนี่ไง beatbox นิดเดียวเอง ทำเสียงปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนิดเดียวเอง แต่เจ้าผึ้งยังไม่ร้อง ไม่ร้องอ่ะ ท่อนไหนเนี่ย ผมชอบตัวนี้มากเลยอ่ะ เราขาดเขาไม่ได้เสียงกลับเนี่ยเสียงกระทบกันเนี่ย อ๋อนี่คือร้องแล้วใช่ไหม อ๋อเป็นเสียงแบบ วิววิว ไม่มีอะไรเลยอะ แต่บินได้ฮะด้วยความเท่ ท่อนเดียว ท่อนเดียวเอง โอ้ยอุตส่าห์ซื้อมาต้องพัน โอ้ อะได้มาประมาณนี้ผมว่าผมต้องเก็บอันนี้ก่อน เก็บตัวโน้ตนะฮะเพื่อมาซื้อตัวนู้น เสียงร้องน่าจะตัวนี้แหละ เหมือนซื้อยากมากเลยส่วนตัวอื่นที่ยังไม่มีในเกาะนี้ที่ไม่ได้อยู่ในร้านค้าก็บลีดได้นะครับเดี๋ยวค่อยมาทำ อ่ะประมาณนี้ก่อนนะฮะคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ